สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เจอกันในหวยลาวสตาร์นะครับ วันนี้หวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 18 เดือน 11 2566 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งก็ขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบนะครับ แนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ก็วันนี้ก็ขออวยพรเนาะแนวทางทุกๆแนวทางนะครับที่ให้ไปก็ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีกันนะครับ ของเราเมื่อวานนี้ นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ของเรามาแค่สายรูดแล้วก็สายวิ่งนะครับ สายเจาะไม่มานะครับ เมื่อวานนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับลาวสตาร์ หวยลาวสตาร์นะครับ ผมให้8กับ4ผลที่ออก740กับ56นะครับพี่ๆ ดูดิเน้น41ออก40เนาะ นะครับ80ให้นะครับแต่ว่า40ไม่ให้ ใครรูดที่4นะครับเข้าไปที่40นะครับมาแค่สายรูด ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้3กับ9นะครับ ผลที่ออก55132นะครับพี่ๆหลัก5นี่ก็เน้นนะครับพี่ๆดูดิ35 95นะครับก็ออก51นะครับผม สายรูดไม่มาเนาะใครเอา3ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่32นะครับผมมาแค่สายวิ่งอันนี้สายรูดนะครับสายเจาะไม่มานะครับต้องขอโทษด้วย ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ วันนี้นะครับผมให้ไปที่ วิ่งไปที่9นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข5นะครับ90นะครับผม94 96 50 54 59นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่954นะครับ อันนี้หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆ หวยลาวสตาร์นะครับ54 50แล้วก็96นะครับ มีตัวเลขโดนใจหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าแนวทางจะแตก3ตัวนี่2รอบนะครับพี่ๆก็มีในรอบเช้าอันนี้คือ VIP เนาะแล้วก็ในรอบดึกๆจะเป็นลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคีก็แตก3ตัวเนาะนะครับ3ตัวตรงด้วยถ้าจำไม่ผิด281หรือเปล่านะครับพี่ๆ เมื่อคืนนี้เนาะ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผมให้วิ่งไปที่เลข0นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข6นะครับพี่ๆ61 62 65นะครับ01 02 05นะครับ3ตัว3ตัวให้ไปที่065นะครับพี่ๆ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะ65 61นะครับแล้วก็02นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผมเนาะอย่างที่บอกวันนี้ผมขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามขอให้โชคดีปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ